สวัสดีค่ะวันนี้นะคะหยุดแล้วทำอะไรดีนะคะ จะมาสอนเพื่อนๆนะคะ พับธนบัตรขวัญถุงนะคะ เป็นรูปสามเหลี่ยมแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันเลยดีกว่าค่ะ บัตรที่เราใช้ในวันนี้นะคะ ก็จะใช้อยู่สองไซส์ก็คือ อันที่เป็นธนบัตรใบละห้าสิบบาทกับหนึ่งร้อยบาทนะคะ วิธีการก็คือให้เรานำด้านในนี้นะคะ มาพับแบ่งครึ่งก่อน นะคะ แบ่งครึ่งกรีดให้เรียบนะคะ แบ่งครึ่งกรีดให้เรียบ หลังจากนั้นนะคะ พับธนบัตรนะคะ ลงมาตามรอยตรงกลางนะคะ ดูด้านริมนี้นะคะ แล้วก็กรีดให้เรียบ อีกฝั่งหนึ่งนะคะ พับขึ้นไปตรงนี้นะคะ แล้วก็ กรีดให้เรียบนะคะ ได้แบบนี้แล้วนะคะ เราจะพับตรงนี้นะคะ ขึ้นไปด้านนี้นะคะ ให้เป็นสามเหลี่ยมอีกครั้งหนึ่ง ให้พอดีตรงกลางนะคะ แบบนี้นะคะ แล้วก็กรีดให้เรียบ ด้านนี้ก็พับลงมาตรงนี้นะคะ แล้วก็กรีดให้เรียบนะคะ แล้วก็พลิกกลับมานะคะ ก็จะเป็นด้าน พระบรมฉายาลักษณ์นะคะ แล้วก็ด้านที่เป็นรัฐบาลไทยนะคะ ก็ให้เพื่อนๆเลือกเอาว่าจะเอาด้านไหนขึ้นข้างหน้านะคะ วิธีการสมมติถ้าเราจะเอาด้านนี้ขึ้นข้างหน้านะคะ เราก็พลิกกลับมาแล้วเอาด้านที่เราไม่ต้องการเนี่ย นะคะ เสียบเข้าไปในรูนี้นะคะ เสียบเข้าไปแบบนี้นะคะ นี่นะคะ ดันเข้าไป ด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ส่วนด้านหน้าก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาพับอีกด้านให้ดูกันนะคะ อีกด้านหนึ่งเราขอใช้เป็นธนบัตร ใบละหนึ่งร้อยนะคะ เหมือนเดิมเลยค่ะ แบ่งครึ่งตรงกลางนะคะ แล้วก็พับลง ตรงนี้ให้เรียบนะคะ ตรงนี้ให้พอดีนะคะ แล้วก็กรีด ธนบัตรใบนั้นหนึ่งร้อยเนี่ยใบจะใหญ่กว่านะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ตรงนี้จะเหลือที่ เพราะฉะนั้นเราให้มาดูที่ขอบตรงนี้นะคะ ให้ตรงนี้มันพอดีกับสามเหลี่ยมนะคะ ให้พอดี แล้วก็กรีด ทำเหมือนเดิมนะคะ เอาด้านนี้ขึ้นไปด้านบน แล้วกรีดให้เรียบ เอาด้านนี้ลงมาข้างล่างนะคะ แล้วก็กรีดให้เรียบ ตอนนี้นะคะเราจะเอาตัวที่เป็นรัฐบาลไทยอยู่ข้างหน้านะคะ วิธีการก็คือ เหมือนเดิมเลยค่ะ เอาด้านที่เป็นรูปอันนี้นะคะ สอดใส่ ตรงนี้ นะคะ สอดเข้าไป ธนบัตรใบละหนึ่งร้อยเนี่ยจะใส่ง่ายกว่านะคะ เพราะว่าเขามีพื้นที่ตรงนี้เหลือมากกว่า เวลาเราใช้ก็จะได้เป็นลักษณะประมาณแบบนี้นะคะ แค่นี้นะคะ เพื่อนๆก็จะได้เป็น ธนบัตรขวัญถุงนะคะ รูปสามเหลี่ยมที่เอาไว้ เป็นเงินขวัญถุงเอาไว้เรียกทรัพย์กันนะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็คอมเมนต์มาเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ อยากให้เราทำคลิปอะไร อย่าลืมเม้นต์มาใต้คลิปนี้นะคะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่รับชมค่ะ